สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อผมอีกคือเก่านะครับบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับเนาะ ก็ มาพ้อกับผมก็สิมีคลิปมาให้ เบิ่งอีกคือเก่านะครับเป็นนี่ก็สิมีคลิปการเฮ็ด กับกระบั่งนะครับ กับดักหนูนะฮะ กับดักหนูกับกระบั่งแบบวิถีโบราณนะครับเนาะ อุปกรณ์ก็สิมี ไม้ไผ่นะฮะกระบั่งไม้ไผ่ นะฮะตัดมาประมาณ14เซนนะครับ จากขอบนี่ ขอบกระบังฝั่งนี้มาหาขอนี่ ก็ให้ได้ประมาณจัก10เซนนะครับที่เหลือจากปลายมันนี่ให้ได้จัก3เซนครึ่งหรือ4เซนนะครับประมาณจังซี่เนาะ นี่ประมาณ4เซนอันนี้มานี่10เซนก็รวมกันก็เป็น14เซนนะครับเนาะ ก็ คั่นนะครับไม้ไผ่นะฮะอันนี้ ตัดมาแล้วก็เหลาให้มันโค้งๆได้นะฮะเหลาให้มันโค้งได้ อันนี้ผมก็เหลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้คือเหลาให้มันโค้งได้เนาะ ตัดมาประมาณจัก80ไปหา90เซนได้ครับ80 85 90เซนประมาณนี้เพราะว่าวิธีโค้งมันจั่งสิโค้งได้นะถ้าสั้นหลายมันก็สิโค้งบ่ได้นะ คันยาวหลายก็ บางเทื่อก็เกะกะยาวมันโค้งได้อยู่แต่บางเทื่อก็เกะกะนะครับเนาะ ก็ มี เขาเอิ้น อันใดบ่ล่ะอันนี้ ผมก็ค่อยจำบ่ค่อยได้เนาะว่าเอิ้นอิหยังเนี่ยโบราณมันเอิ้น ไล่เกล็ดบ่นี่แหละครับสิเอามาไว้ตะคองนี่ จั่งซี้นะครับเนาะเฮ็ดมาจั่งซี้ ความยาวนะครับจากขอบที่เราบักไว้นี่เห็นบ่ กับเอามาเทียบทาบกับกระบังให้มันอยู่ประมาณนี้นะอย่าให้มันชนตูดเลยมันสิห่างบ่ได้นะครับ แล้วก็อย่าให้มันสูงขึ้นมาเลยเพราะว่าหนูเข้าไปแล้วมันสิบ่ลั่นนะครับ ก็เฮ็ดมาประมาณนี้ครับเนาะ ก็เอาใส่กับกระบังเราเนาะเพราะว่ากระบังผู้ใหญ่ผู้น้อยเนาะคันสิว่าระดับให้เลยบ่แม่นนะครับ วัดความยาวให้เลยก็บ่แม่นเพราะว่าบางเทื่อใส่กระบังใหญ่ ตัวนี้ก็ต้องยาวนำนะครับประมาณนี้นะ ก็ มีเชือกนะ เชือกไนลอนเท่านี้ละ โบราณเนาะใส่เชือกไนลอน เขียวๆเนี่ย มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะขั้นแรกนะฮะ กระบังเข้ามา เจาะรู นี่ แล้วก็รูตูดอีกนะครับ นะรูตูด รูเทิงๆนี่ เจาะประมาณเส้นครึ่งนะฮะห่างจากขอบเข้ามารูทั้งตูดนะฮะ เจาะจากขอบเข้ามาประมาณจัก3เส้นครึ่ง หา4เส้นนะให้มันเยื้องๆกันนะครับเพราะว่าเราจะให้คันเรามันเฉียงออกมาจั่งซี้นะครับนะ แล้วก็ วัดจากปากกระบังเข้ามานะฮะประมาณ6เส้นนะครับ6เส้น ก็มาบากนี่ นะบากแล้วก็ถากให้มันเป็นรูเข้าไปจั่งซี้นะครับ ตามที่เห็นตามในภาพนี่นะครับแล้วก็ จากขอบกระบังเข้ามาเส้นหนึ่งนะให้เจาะรูน้อยๆนะฮะ3รูเจาะนี่ แล้วก็เจาะนี่ แล้วก็อันนี้ถี่ๆกันแน่นะครับ2รูเอาไว้มัดเชือกนะฮะ ก็สิเป็นจั่งซี้นะครับตามที่เห็นเนาะ อยู่พอเบิ่งออกเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะฮะ ไอ้ไม้เฮานี่ เหลามานี่ต้องให้ทางท้ายมันแหลมๆมันเข้ารูนี่ได้นะครับเด้อ เนี่ยมันเข้ารูทั้งสองอันนี้ได้จั่งซี้เด้อ เนี่ยยัดเข้าไปมันได้แน่นๆจั่งซี้ ก็สิเฉียงๆ ก็สิเห็นโอ้ก็เบิ่งยากเนาะ เนี่ยมันจะเป็นเฉียงๆจั่งซี้แหละครับ ยัดเข้าไว้ให้มันแน่น ประมาณนี้เลย แล้วก็เชือกนะฮะ สอดเข้ารูที่เราเจาะเนี่ยรูนี้เนาะ สอดเข้ารูนี้ก่อน อันนี้ผมเจาะไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าคันผมสิมาเจาะเอาตอนเฮ็ดคลิปนี้มันก็สิ เป็นว่ามัน ยาวนะครับมันสิยาวโพดนะคลิปสิยาวโพด เราสอดลงมารูแรกนะครับเราก็สอดกลับขึ้นไปรูที่สองตรงนี้นะสอดกลับขึ้นไป แล้วก็สอดลงมาอีกรูหนึ่งรูที่สามนี่เป็นรูนี้เนาะ สอดลงมานะครับแล้วก็ เอามามัดนะฮะมัดกับปลายเชือกตัวนี้เนาะ มัดไว้ให้มันอยู่นะเพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันหลุดนี่ล่ะ แม่น มัดมันอยู่เพื่อบ่ให้มันหลุด คันมัดให้มันหลุดนี่มันสิบ่อยู่นะครับ กวนมีกวนอีก เอาละครับ มัดไว้ให้อยู่เนาะ ดึงเข้าเลยครับตัวนี้ดึงให้มันอยู่เลย มันก็สิเปลี่ยนออกมาประมาณนี้นะครับ ข้างในนะ เวลาเราหางเราก็สิดึงเอาเชือกตัวนี้ลงมา เนี่ย ตัวนี้เป็นเชือกหางบ่วงเรานะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณจั่งซี้นะครับ ปึ๊บขึ้นมาแม่นบ่ บาดนี้หลังจากหันนะครับ เราก็สิมากะหม้องเราสิมัดไล่นะครับมัดไล่เกล็ดมันเนาะ ก็คือสิเป็นจั่งซี้นะครับ เราดึงบ่วงไว้ซะก่อนนะครับเนี่ย ดึงบ่วงไว้ให้มันเต็มรูไม้ไผ่เราซะก่อน ดึงเชือกลงมาให้มันเต็มรูไม้ไผ่เลยนี่นะฮะประมาณจั่งซี้ แล้วเอามือบีบนี่นะครับ มากะหม้องสิมัด ตัวนี้นะฮะเนาะ เนี่ยเห็นบ่ของเราขึ้นมาส่ำใด เราก็เอาเชือกกะไว้เลยครับเนี่ยประมาณนี้ได้แม่นบ่ ก็มาทำการมัดมันครับ มัดก็มัดจั่งใดก็ได้ให้มันอยู่ ยักบ่วงจั่งผมก็ได้ จับบ่วงทบเข้ามาสองอันจั่งซี้ ก็เอาหัว นี่เราสอดเข้าไปแล้วก็ดึงหูดเลยครับ ชืดนั่น นะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ลองเบิ่งบัดมันหางบ่วงได้บ่ หลังจากที่มัดไปแล้วมันจะหางได้บ่นะครับ ถ้ามันหางได้ก็โอเคนะครับเนาะ แต่ถ้ามันหางบ่ทันได้เราก็ไล่ๆเชือกลงมาใหม่นะ อันนี้ก็ได้อยู่ครับของผมได้อยู่ ครับจากนั้น ดึงเชือก ขึ้นมาหาปลายคันเลยครับ เอามามัดไว้ปลายคันนี่ครับ มัดไว้ปลายคันเนาะ เทียบตัดเชือกก่อนครับ เฮ็ดบ่วงคือผมนี่แหละครับมันง่ายดีมันเลื่อนได้ดี ครับ จั่งซี้ครับมัดปลายคันแล้วคันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ วิธี เราจะห่างนะครับอันนี้ ถามว่าห่างจั่งใดครับอันนี้ ดึงตัวนี้ลงมานะครับเนาะ เลยสอดเข้าไปกอปึ๊บครับ นะ กอไปจั่งซี้ครับ แล้วก็เอาเชือกเรา เฮ็ดเป็นบ่วงไว้ในปากมันนะครับเนาะ บ่วง นี่นะครับประมาณจั่งซี้ เวลาที่ หนูมันเข้าไปกินนะครับหนูมันเข้าไปกิน ไปมันก็สิมาดันไล่ตัวนี้นะฮะ มันก็สิลั่นจั่งซี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเค เนียนครับเนียน นี่ ได้ประมาณจั่งซี้เลยครับนี่ เราก็มาตัดปลายเชือกออกนะครับ ตัดปลายเชือกออกมันก็โอ้ยร้อน มัดให้อยู่ครับ บ่ให้มันหลุด ปึ๊บ มัดให้มันอยู่ แน่นๆเรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็น อันนี้เป็นกับกระบั่ง รุ่นแรกครับรุ่นแรกรุ่นคลาสสิก นะคือมันมีหลายรุ่นนะครับผู้เพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่เพิ่นก็สิมี เป็นเอายางใส่แหน่บ่ต้องเฮ็ดคันโก่งเอายางใส่แทนจั่งซี้นะก็มีนะฮะ คือแถวภาคกลางมันจะเอิ้นว่าด้วงนะครับเนาะแต่อีสานเราเอิ้นง่ายๆคือกับกระบั่งนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งซี้นะฮะ คัน เบิ่งแล้ว ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้แหน่นะครับ บ่าวเป้วิถีอีสานนะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปเฮ็ดเครื่องมือหากินในแบบโบราณโบราณมาฝาก ขอบคุณมากครับ